ในหน้านี้เราเป็นสัจธรรมที่สองข้างในเย็นไหมคะ ใช้ได้เลยเย็นสบายลมพัดผ่านเข้ามานะคะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ในสัจธรรมนี้เป็นสัจธรรมที่สองชีวิตดำรงได้อย่างไร วัฏจักรชีวิตของมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายที่ต้องอิงอาศัยธรรมชาติค่ะแม้ว่ามนุษย์จะมีภูมิหลังที่แตกต่างกันค่ะบางคนเติบโตมาบนกองเงินกองทองบางคนเติบโตมากับดินกินกับทรายสุดท้ายแล้วค่ะชีวิตต่างๆก็ต้องอิงอาศัยธรรมชาติทั้งสิ้น งานสื่อสัจธรรมดังต่อไปนี้ค่ะภาพงานแกะสลักด้านบนสื่อสัญลักษณ์ของภาพงานแกะสลักชายหญิงผู้ให้ชีวิตให้การเลี้ยงดูสัญลักษณ์ของพ่อแม่ค่ะสัญลักษณ์การเกิดต่อมาด้านบนนี้คือสัญลักษณ์ของท้องฟ้าอันเป็นที่ตั้งของจักรวาลนะคะระวังนิดนึงทางต่างระดับนะ นี่คือสัญลักษณ์ของแม่ธรณีบีบมวยผมที่ซึ่งมอบปัจจัยในการดำรงชีวิตให้กับมนุษย์ นี่คือสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ทำให้เกิดปรากฏการณ์กลางวันกลางคืนแสงสว่างสัญลักษณ์ของพระจันทร์ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงข้างขึ้นข้างแรม และเทวดาประจำวันที่นั่งทรงสิงสาราสัตว์ต่างๆบอกกล่าวอัตลักษณ์ของคนที่เกิดในวันแต่ละวันค่ะ เจ็ดวันเจ็ดวันวันเกิดนะคะดูยศศักดิ์อัครฐานให้ดูอาทิตย์ดูรูปจริตให้ดูจันทร์ดูกล้าขยันอังคารดูอ่อนหวานดูพุธดูปัญญาบริสุทธิ์ดูพฤหัสดูพ่อผสมบัติดูสุขดูโทษทุกข์ดูเสาร์ใครเกิดวันเสาร์คะมีไหม อ้าวพี่เสื้อขาวเกิดวันเสาร์ ใช่ไหมคะ
เกิดวันพุธ
เมื่อกี้เขายกมือ